ลุงศักดิ์เป็นคนเนี่ยเขาเรียกสำเนียงมีเสน่ห์
โอ
ผมมาสุรินทร์เนี่ย30-40
้
ปีเนี่ยผมชอบสำเนียงครับ คนสุรินทร์พูดชัดเจนมีน้ำใจงามอย่าไปสนใจรูปร่างหน้าตา
ครับผม โอ้แก
เพราะอะไรเปล่า
ครับผม
สมัยก่อนเขาหล่อจะตาย
ซ้อมนะครับเดี๋ยวเราจะดูการซ้อมช้าง ซ้อมที่สนามนะครับนี่ฮะ หลายคนก็เตรียมตัวแล้ว นี่ครับมาเดินดูฮะโอ้ เอาสร้างไปซ่อมมาครับ ซ่อม
เพิ่นว่าจะไปประกวดช้างงามเพิ่นว่า
โอ้ยไปประกวดช้างงามอ๋อนี่คือทีมที่จะไปประกวดช้างงามที่ มหาราชมงคลเนี่ยฮะเดี๋ยวตามไปครับ เนี่ยเขากำลังเตรียมเอาช้างมาซ้อมนะฮะ ซ้อมใหญ่พรุ่งนี้ โอ้โหครับทุกคนครับเนี่ยฮะกำลังเอาช้างมาซ้อมตอนเช้า นี่ฮะ ชาวช้างกำลังเอาช้างมา โอ้โห นี่ครับทุกคนครับกำลังทยอยเอาช้างมา เตรียมซ้อมตอนเช้านะครับ ที่ลานแสดงช้างนะครับนี่ฮะ นี่เขาอยู่กันอย่างนี้เลย แวะถ่ายน้องจุ๊บแจงด้วยนะคะได้ครับผม นี่ฮะโอ้อยู่กันเป็นกลุ่มอย่างนี้เลย อ่ะนี่ฮะกำลังจะเอาช้าง ครับลุงศักดิ์เป็นยังโอ้ลุงศักดิ์ <laughs> ลุงต้อยเป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับผม
โอ้ มารอบนี้ผมดำขึ้นเยอะเลยนะ
ฮะ
รอบก่อนผมขาวเนี่ย
ขาวมันธรรมดาหนุ่มขึ้น
<laughs> อ๋อหนุ่มขึ้นนะ
ใช้ยาถูกต้อง
โอ้
ใช้ยาถูกต้อง
ครับผม
คุณมานาก็บอกว่าผมดำขึ้น
ผมดำขึ้นมาก่อนเดี๋ยวผมขาวนะฮะ นี่ฮะ เพชรพันล้านก็รอนะครับตอนนี้ นะนี่ อาจารย์ลงมานี่ก่อนอาจารย์มาแวะเพชรพันล้านก่อน เดินไปไหน มาแวะเพชรพันล้านก่อนเร็ว นี่น้องเพชร นะฮะโอ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้อง ไม่เจอ ในราชการไม่เจอแล้ว สายฝนสวัสดีจ้ามานาสวัสดีครับที่ ป้าฟันดำ <laughs> นี่ฮะ นี่ฮะ บรรยากาศโอเคมากเลยนะฮะ นี่ เห็นน้องจุ๊บแจงกับ ตองอูคำแพงแล้วค่ะขอบคุณที่ถ่ายให้ชมครับขอบคุณครับคุณครูที่แจ้งมา โอ้นะฮะ ช้างไปอาบน้ำมาครับ เตรียมไปซ้อม บางส่วนก็เอาไปที่ราชมงคลนะครับไปเตรียมเนาะเตรียมงาน ราชมงคล อ้าวนี่ไงเพชรพันล้านอยู่นี่นี่ไงเดินหาอยู่โอ้ เสียงอ้าวสวัสดีครับลุงต้อยครับสวัสดีครับผม โอ้ นี่ครับเพชรเป็นยังไงบ้างเพชร โอ้เพชรโตเป็นหนุ่มแล้ว งาออกแล้วเนี่ย งาออกแล้ว เสียงโอ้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  นี่ฮะเพชรพันล้านครับ เริ่มเป็นหนุ่มแล้วฮะ เป็นหนุ่มแล้ว ตัวโตไวมากเลยครับโน่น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  นี่ฮะช้างในตำนาน13 ล้านวิว13 ล้านวิวเนี่ยที่ว่านั่งสัมภาษณ์กันอยู่หลังค่าสักขึ้น3 ล้านวิวแล้ว ที่ว่าโดนส้นเท้าเพชรเลย โดนส้นเท้าเพชรเนี่ย3 ล้านวิวแล้ว ที่ว่าอยู่ด้วยแต่ที่ว่าเพชรเอาขาเอาเท้าไปเขี่ย3 ล้านวิวแล้ว แจ๊เอ๋ นั่นนั่นนั่น
ผม แต่ อาจารย์รามไม่ได้หรอกเพราะว่าคนละชั้นกันแต่ผมเนี่ยวัดกันได้จริง
เรามาถึง ที่พักของลุงพุงพุยแล้วนะครับตอนนี้ฮะ ครับลุงพุงพุยครับอากาศดีไหมครับผม
อากาศดีไม่หนาวไม่ร้อนพอดี
ไอ้บรรยากาศก็แสดงเหมือนเดิมกันเนาะ แล้วช้างปีนี้กี่ตัว
100 กว่า
100 กว่านะ ที่ว่าเขา ถ่ายลง YouTube ซ้อมไประบอกหรือเอารูปเก่ามาลง
ซ้อมไปแล้วเมื่อวาน
ซ้อมไปทีแล้ว
วันนี้ก็ซ้อมอีกซ้อมพรุ่งนี้ซ้อมใหญ่ พรุ่งนี้ก็
แล้วก็มาแบ่งกันกลุ่มนี้ฉากนั้นกลุ่มนี้ฉากนี้
ใจตึง ครับผม
ผมก็
ช้างมาหมดหมู่บ้านไหม
ไม่หมด
แล้วแต่ใครจะ ได้รับเบี้ย
ไม่ใช่มันเป็นแบบว่า มันจัดแล้วมันถอดถอยอ่ะ ถอดถอยยังไงไม่เข้าใจ
มันไม่ได้ภูมิใจมันเป็นเรื่องของเบี้ยใช่ไหมตอนหลังเนี่ย พวกใครพวกมัน เหมือนเดิมเหมือนเดิมคืออะไรใช้สนามเดิม
ครับผม สนามเดิมเนาะ
สองก็คือเรื่องเดิมๆเพราะมันหนีประวัติศาสตร์ไม่ได้เรื่อง
เมื่อกี้อาจารย์ก็จำทางไม่ค่อยได้หลงทางอะเมื่อกี้เข้าไปในเมือง
อย่าไปทางอื่นสิ
เห็นเด็กน้อยเดี๋ยวมันเพลินเด็กน้อยโบกรถ
อย่าเพิ่งไปทางอื่น
นี่ มาเจอเอเย่นช้างเก่า
<laughs> จะจางเข้า
คนเลี้ยงช้างเก่าเดี๋ยวนี้แก่แล้ว
ฮะ
แก่แล้วครับ
แต่ก่อนไม่อ้วนขนาดนี้วันนี้อ้วนขนาดนี้คือมาเป็นฤาษีแล้ว
เออ
คือวันนี้มาให้กำลังใจมาดูวิวัฒนาการ
ครับผม
รุ่นน้องรุ่นน้องๆให้กำลังใจรุ่นน้องๆ เพื่อมี
อ๋อ
อนาคตต่อไป
อนาคตต่อไปหรือว่าจะมีอะไรดีๆขึ้นมา
แต่ผมพี่ศักดิ์ผมนึกถึงแต่ก่อนนะเขามีความภาคภูมิใจเนาะ
อยากพบอาจารย์ขาวจัง
ครับ
ที่
อาจารย์มีแฟนคลับอาจารย์อยากพบอาจารย์อ่ะ
จะไปพบกันทำไมก็เจอในนี้แหละ
I love elephant ซูมูซูมูอะไรสักอย่างเนี่ย
ไม่เป็นไรเป็น
เขารู้จักอาจารย์ด้วย
ใครก็รู้จักว่าอาจารย์ขาวกับตาศักดิ์ดังอยู่แล้ว คอนเซปต์เราดังตังไม่มี
ขอบคุณครับ ตังไม่มีขอจะให้ดัง
ไม่ใช่จะพูดอย่างนี้ครับ สมัยก่อนเราขี่ช้างเข้ามาเนาะ
ครับ
เดินลัดทุ่งท่าตูมกันแวะเที่ยวมาเรื่อยขี่เต็มถนนมา วันนี้วิวัฒนาการเปลี่ยนไป
อืม ครับผม
แต่ก่อนทุกคนมางานช้างสุรินทร์นี่ภาคภูมิใจเนาะ
ครับ
บรรพบุรุษจะต้องมาถวายพญาสุรินทร์
อ๋อ
แต่วันเวลามันเปลี่ยนไปก่อนช้างสุรินทร์ก็ไม่ได้เยอะอย่างนี้ครับมันเป็นช้างปู่ของปู่ของปู่
เบอร์สายัน
เดี๋ยวขอเบอร์ เขากำลังซ้อมเครื่องเสียง
ไปงานประกวดช้างไหมครับไปครับผม นี่ฮะนี่ฮะ
ประกวดช้างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีครับ
เรื่องที่อยู่ที่ราชมงคลใช่ไหม ครับ
แต่ว่า มันอยู่ที่คนสมัครเนาะ
ครับ
ช้างนี่ดูสวยดูงามเอาอะไรดู ตาดู
เอาอะไรไม่ใช่ครับเอาตาดูแต่บางคนก็บอกว่าเอาอะไรมาวัด นี่สวยงาม
สูงต่ำดำเตี้ย
ครับผม
อย่างตาศักดิ์เนี่ยจะมาบอกว่าไม่หล่ออ้วน
เออ
สมัยหนุ่มๆไม่ธรรมดาเนี่ย
โอ้ใช่ครับจะมีเมียหลายคน
ไม่ใช่แล้วจะบอกว่าผมงอกผมก็งอกครับแต่ผมยอมครับ
ผมไม่ยอมครับผมไม่ยอม
อ๋ออ๋อเดียวลุงศักดิ์แกไม่ยอมแล้วก็แกไม่ตัดผมด้วย
ฤาษีเนี่ยมันมีพิธีหลายอย่าง ทำให้ขลัง แล้วเป็นเสน่ห์คนเลี้ยงช้าง
ยังไงฮะ
เราทำเราบางท่านก็บอกว่าผมทำไมแต่งตัวลกมก โซมอไม่ใช่คือว่าเราต้องคิดดูว่าหน้างานของเรามันเป็นงานแบบไหน
เชียร์พ่อหนุ่มเสกพี่ตูรูเกถังถังครับโอเค
ใช่ไหม
มันไม่ใช่
เดี๋ยวไปเจอกัน
ผมเนี่ยอธิบายคนสังคมเราคนเลี้ยงช้าง
ครับ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงบ่ายการงานประกวดช้างงาม
ช้างมัน เขาจำกลิ่นจำเสียงจำบุคลิก
ครับ
แล้วศักดิ์เป็นคนเนี่ยเขาเรียกสำเนียงมีเสน่ห์
นั่นแหละ
โอ
ผมมาสุรินทร์เนี่ย30-40
้
ปีเนี่ยผมชอบสำเนียงครับ คนสุรินทร์พูดชัดเจนมีน้ำใจงามอย่าไปสนใจรูปร่างหน้าตา
ครับผม โอ้แก
เพราะอะไรเปล่า
ครับผม
สมัยก่อนเขาหล่อจะตาย
ใช่ฮะ
แต่ช้างมันไม่ได้จำมันจำเสียง
เต็มเสียงครับ
ช้างมันจำบุคลิกเขาคุยกับช้างรู้เรื่องท่านผู้ชมอย่าเอาอะไรไปตัดสินใจ
ครับผม
อย่าเอาอย่างอื่นมาวัดกัน
เนี่ยดูมือเนี่ย เก็บขี้แล้วก็กินข้าวไปด้วย
โอ้โห จาน เนี่ย
ไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรมาเก็บนะ
มือ
มือเลยครับโยนเลย
เมื่อปีที่แล้วแกโดนช้างช้อมไหมนะ
มันง่าย
เอ๊ะอย่าไปพูดอะไรมันวิถีคือประสบการณ์
คนเราเลี้ยงช้าง
เขารู้ทางกัน
ครับมันอยู่เส้นได้บางๆเราใจมันรักอะทำไงที่ท่านจะทำขนาดไหนก็ช่าง เราจะออกจากนี้ไม่ได้หรอกมัน
เขารู้ตัวเขาตาศักดิ์เขารู้ตัวเขาประมาทอะไรเขารู้ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรป่ะเขาไม่ได้โกรธช้างเขาโกรธตัวเองไม่แต่สังขารไง
เส้นเลือดครับ ครับ ครับ
อะไรนะขามันไม่ไป แต่ก่อนมันตีลังกาได้เดี๋ยวนี้มัน ใช่ไหม
ครับ
รู้กันเท่านั้นแหละดูออก
เออ
ไม่ได้ลูกหลานเขาตัวเล็กๆเนี่ย
เออ ดีคือ
นี่
ยังแผลยังเป็นอยู่นะลุง ยัง
คอยกัน
นี่
นี่
ยังไม่แห้ง
เหยียบ
ตวัดหัวแตก7 เข็ม
นี่เหยียบผม
เดี๋ยวนี้ใช้เสียงขู่ไปก่อน
ว่าผมกลัวไหมผมก็ไม่กลัว
เหมือนเดิม
มันจะกลัวก็มันไปไม่ได้เราต้องอยู่กับช้างเราจะกลัวช้างถึงว่าจะเป็นยังไงเราก็อย่าไปกลัว
ฮะ
ไม่แล้วมันจะกินอะไรไปกลัว
สวัสดีครับ
ครับถ้ากลัวแล้วช้าง
ก็ไปทิ้งมัน
แม่ดันทาลุงศักดิ์สวัสดี
อดครับ
แม่ดันทาฝากสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ขาว
ไอตัวเล็กนี่ลูกหลานบอกหรือไง
นะ
เนี่ย หรือช้างชาวบ้านมา
ของผมนี่แหละผมรับจ้างเลี้ยงกับมึงนะ
อ๋อ
ช้าง
วันนี้ลุงพุงพุย
ผมไม่มีอะไรหรอก
บอกว่าอากาศร้อนเลยถอดเสื้อนะครับ
ลืมไม่ใช่ถอดเสื้อเพื่ออะไรรู้ไหมถอดเสื้อเพื่อจะล้างช้างเมื่อกี้
แล้วซ้อมเอาช้างไปซ้อมยัง
ได้นี่ฮะนี่กัน
เอ๊ะก็
ให้ลูกน้อง
เขามีบทมีบาท วันนี้กลุ่มช้างกุยช้างพญาสุรินทร์ช้างงานบวชช้างงานเด่นผีมาม้วน
มันมีช่วง นั่นน่ะ แล้วแต่มันมีตาม
เป็นฉากเพราะว่าอะไรว่าแต่ก่อนเนี่ยงานแสดงช้างถ้าไม่นัดกันไว้มันมั่ว
ครับเป็นตาม ครับ
ออก อะไรล่ะ
ไม่เป็นไรหรอก คือว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันนะ
วิถีมันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
ไม่ ใช่ว่า เรื่องงานช้างเนี่ยเราจะเข้าทุกฉากมันคนอื่นเขาก็ไม่ได้อะไรครับ
ครับผม
เราต้องแบ่งกันคนละฉากครับครับ
มีพระเอกมีซุปตา
อาจารย์จะเปิดใจอะไรลุงศักดิ์ไหมเดี๋ยวผมจะได้เอาไมค์มา
จะไปเปิดทำไม
ไม่ไปเปิดทำไม
รู้จักกัน
รู้จักตั้งแต่นานแล้วครับ
ครับผม
อาจารย์ขาวเนี่ยดังตลอดดังดูดีไม่มีกินไง ไม่เรามาชื่นชมเรามาทุยถีชีวิตคนตากแดด
ครับ
คือเขาเอาช้างมาอวดกันเขามาคุยกันเขามาหาแฟนคลับ
อืม
สมัยก่อนนะมีชาวต่างประเทศนะญี่ปุ่นเขามา
ครับ ครับ
แฟนคลับหมายถึงปีนี้ได้นั่งปีนี้ได้เจอกันแล้วก็เกิดจากความภาคภูมิใจผมยิ่งบอกว่าศิลปะวัฒนธรรมมันเกิดจากความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษ
ฮะ
ว่ามาหาเงินมันคุ้มไหมล่ะ
มันไม่คุ้มหรอกคือว่างานจังหวัดตัวเองก็ต้องเราต้องมา
เนี่ ยเขาภาคภูมิใจเนี่ย
เราคือว่าเราคืองานบ้านตัวเองไม่มาก็คือว่าไม่ใช่แล้วเราต้องคิดว่าภูมิใจที่ว่าบ้านเรามี
ตาศักดิ์กันมาทุกปีไหม
งาน มาทุกปีเลยผมไม่เคยขาดเลยครับ
ตั้งแต่เด็กแต่อะไรเขามีความภูมิใจเขาแต่ก่อนเดินมานะลัดทุ่งมาเนี่ย
ตั้งแต่เด็ก ครับเราต้องมาไปก่อน
รัตนะสีขออะไรท่าตูม
ถ้าตู้นี่มาจอมพระนี่
เขาเอาข้าวสารใส่หลังมานะ
โอ
มาน้อนกัน
แต่ขอโทษทีวันไอแต่ก่อนเขามีข้าวสารแจกข้าวสารอาหารแห้งนะแจกทุกๆเช้าแต่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไป ออนไลน์
ออนไลน์ครับ
ไอ้รถเขียวๆอะไร
<laughs> จริง
อ่า
เอาเดี๋ยวไปดูไอ้ยันหน่อยเนาะเดี๋ยวขอเบอร์ ไม่เดี๋ยวผมจะพามานาไปที่